ประวัติทอยทอยธนภัทรนักแสดงดาวรุ่งจากซีรีส์ดัง Why R U the Series เพราะรักใช่เปล่าก่อนก่อเหตุ ชื่อจริงธนภัทร ชนะกุลพิศาล ชื่อเล่นทอยทอย อายุ 21 ปี ทอยทอยธนภัทรมีพื้นเพมาจากจังหวัดชลบุรี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ ETEC และเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นดีเจในแอป Talk Talk ทอยทอยธนภัทรได้รู้จักกับพจน์อานนท์และได้มีโอกาสเล่นภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะ จากนั้นจึงเริ่มมีงานในวงการบันเทิงบ้าง ทั้งการโชว์ตัวตามโรงเรียน งานอีเวนต์ต่างๆ และเคยร่วมออกรายการกับ Line TV Next Promotion 2019 และได้ร่วมงานกับนมเปรี้ยวดัชชี่และอิชิตันชิวชิว ทอยทอยธนภัทรมีผลงานซีรีส์เรื่อง Why R U เพราะรักใช่เปล่าทางช่องวัน 31 รับบทเป็นเซน โดยมีบุคลิกเป็นคนขี้ใส่ใจ มองโลกนี้สวยงาม และนุ่มนิ่มสำหรับคนอื่น และได้รับบทนำในซีรีส์เรื่องแรกคือเรื่องเดือนอิงดอย รับบทเป็นคิรี ซึ่งมีคาแรคเตอร์เป็นหนุ่มน้อยที่แอบรักทันตแพทย์ ประกบคู่กับแม็กจิรายุทธคันทยศจากเวทีเดอะสตาร์4และนอกจากนี้ทอยทอยยังมีผลงานอย่าง Y Destiny หรือนี่คือพรหมลิขิต Over Love รักนี้ให้นาย ออกอากาศทางช่อง IPM โดยทอยทอยรับบทเป็นดน หนุ่มหน้าหวานหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์ โดยก่อนหน้านี้ทอยทอยยอมรับว่าหลังจากช่วงโควิด -19 ระลอก 3 ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ เรียกได้ว่าหายไปเป็นเดือนเลย และช่วงนี้ก็เรียนอย่างเดียว ทั้งเรียนออนไลน์เรียนกีตาร์และอื่นๆ ทั้งนี้ทอยทอยได้โพสต์สเตตัสบน Facebook ว่ายังโสด ก่อนก่อเหตุทำร้ายแฟนสาวจนเสียชีวิตที่เป็นข่าวไปแล้วนั้น